สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างๆนะครับวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างนะครับวันนี้ผมได้มาแม่บ้านแม่อามมี่ แม็กซิมอีกแล้วตามเคย
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมจะมาสอนนะครับขับรถซุปเปอร์นะครับแรงที่สุดแบบระดับประเทศเลยก็ว่าได้ว่าจะสอบถามว่า
อ๋อ
เคยขับรถรุ่นนี้มาก่อนปะแม่มี่
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
เคยแบบขับพวกโซนิกอะไรเงี้ยมันรุ่นเดียวกัน
อันนี้ก็โซนิกนะ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับอันนี้ก็โซนิก
โอ้ยสมัยเป็นสกอยเก่าสมัยแบบตอนแบบเด็กๆนะเคยขับโซนิกโซนิกแต่งเลยเออแต่งเต็มเลย
ใช่เหรอ อันนี้ชุดนี้คุณพร้อมมากเลยเนี่ย
โซนิกแล้วก็อะไรนะ
พร้อมพุ่งเหลามากเลยกูก็พร้อมมากเลยผม
แดดอะแดดอะยี่ห้อแดดอะไรอะแดดแดด
อ๋อ Honda Dash Honda Dash
เออแดดกับโซนิกตอนเด็กๆอะสมัยวัยรุ่นอะเคย เคยขับ
แต่อันนี้ผมจะบอกว่าถ้าจะทำอะไรก็ได้ให้เก็บศอกงอเข่าแล้วก็เก็บหน้าไว้
ตายแล้ว
ไม่ใช่เวลาออกอ่ะค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนค่อยๆค่อยๆค่อยๆเติมคันเร่งนะจะไปเติมปุ๊บ
อ๋อมันแรงใช่ป่ะ
ก็คือ ต้องค่อยๆไม่ต้องอะไรมากมายไม่พูดเยอะนะน้องๆบิ๊กไบค์เอาเคยขับบิ๊กไบค์ด้วย
อ๋อ บิ๊กไบค์ก็ขับมาแล้ว ขับแล้ววันนั้นร้านเซเว่นไงโอ้
อันนี้คลัตช์ลองบีบคลัตช์ก่อนลองลองบีบคลัตช์ดูได้ปะ แข็งปะ
ได้
ก็ปกติแล้วค่อยๆปล่อย
นี่สกอยเก่าอ่ะเนี่ย
ค่อยๆปล่อยไอเนี้ยมันพุ่งนะถ้าคุณปล่อยปุ๊บมันพุ่งเลยนะ
อ่า
รถมันแรงผมต้องบอกก่อนนะต้องบอกน้องๆว่าแกยังไม่เคยลองขี่รถซุปเปอร์ของผม
แล้วเข้าเกียร์ยังไง เข้าเกียร์ยังไง
เกียร์ก็ตบลงงัดขึ้น
ตบลงตรงนี้เหรอ
นี่ไงเกียร์นี่ไงอ่ะคุณลองทำท่าขี่ก่อน
อ่ะ
ท่าขี่เอาขาขึ้น
ตบลง งัดขึ้นถูกปะ
เออคุณขี่เกียร์เดียวพอไม่ต้องขี่เกียร์สอง
ตบลง อ่ะ
ถ้าขี่เกียร์สองไม่เป็นไรแตกแน่
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คุณอันนี้เด็กเอาขาอย่างงี้ขึ้นอย่างงี้อ่ะอย่างงี้ก่อน
อืม
อันนี้เนี่ยเออก็งัดขึ้นเอารองเท้าเข้าเลยว่าอ่า
อ่ะ อืม
ไม่ใช่ตบลงตบลงตบตบลงตบลงทีนึง
ตบลงก่อน เออแล้วก็ค่อยงัดขึ้นอ่าโอเคปกติเหมือนขับโซนิก
แล้วขัดหนึ่งหนึ่งสอง โอเค เดี๋ยวรอรถเขาหยุดไปก่อน นี่ต้องบอกน้องว่ามาขอถ่ายแป๊บเดียว ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครคือมันเสียงดังอันนี้มันเสียงดังยังไม่เคยฟังเสียงใช่ปะ
เหมาะกับหมู่บ้านนี้มาก
หมู่บ้านนี้มาแล้วบอกบ้านใหญ่คือสตาร์ททีรู้เรื่องเด็กน้องกำลังนอนอยู่นะครับน้องๆดราม่าดราม่าแน่นอนใช่ปะ
โอ้โห
ดราม่า
สวัสดีค่ะ
อย่ากระทืบหน้ารปภให้
รอพอนะคะอันนี้รอพอหมู่บ้าน
เห็นนะอย่ากระทืบหน้ารปภให้สัตว์ มาเนี่ยเอาได้นะสัตว์
<laughs> เขารู้จักหมดเลย
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะน้องๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ Facebook อ่าอามมี่
ประภัสราพงษ์พนัสภาษาอังกฤษ
แม็กซิม ใช่ใช่เพราะผมลงเพจเรียวๆแบบเล่นเรียวๆเลย ก็เคยขับมาก่อนใช่ไหม
ใช่เคยค่ะ
อ่าโอเคอย่างแรกเลย เสียบก่อน
อ้าวมันสตาร์ทอย่างนี้เลยเหรอ
อย่าอีมันต้องสตาร์ทดึงดิ
โอ้โห
อันนี้ไม่มีอะไรมากมายคุณก็ไม่ต้องคุณคันเร่งคุณก็บิดหน่อยเดียวนะ
อ่าโอเค
คุณนั่งเลยนั่งนั่งปกติ
อ่ะ
เปิด off run กดลง กดลงอ่าโอเคเดี๋ยวเหยียบอันนี้ก่อนเอานี่ โอเคปะ
อือหือ
นั่งเลยนั่ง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 ขึ้นไปบนรถเลยนั่งขึ้นไปบนรถ
ตื่นเต้น อุ้ยมีเด็กด้วย
นั่งนั่งขึ้นไปบนรถ
ไหน
นั่งขึ้นไปบนรถ นั่งขึ้นไปบนรถ
มันไม่ล้มนะ
ใช่ไม่ล้มนั่งปกติเลย
โอเค เชียร์ละ
โอ้โห ดังนะ
<laughs> น้องน้อง
เสียงเสียงดังหน่อยนะครับเสียงดังหน่อยนะ
เสียงดังนะคะเดี๋ยวน้องตกใจ <laughs>
ใจเย็น ผมไม่ได้สตาร์ทนานอ่ะน้อง
โอ้โหเอาขาขึ้นเลยเหรอขาลงก่อนได้ป่ะเสียว
เอาขาขึ้นเอาขาขึ้นมันไม่หล่นมันไม่หล่นเอาขาขึ้นให้หมดมันจะได้หนัก
อ่ะ
โอ้โหเหี้ย ไม่ติดนี่เสียหน้าเลยนะ
อ่ะ น้องมองใหญ่
ปิดคลัตช์
เสียงดังมาก
จับใส่เกียร์นะลองเบิ้ลหน่อยเดียวเลย ปิดคลัตช์ปิดคลัตช์ใส่เกียร์ แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์
ลงมาแรงลงมาแล้ว
โอ้โห ปิดคลัตช์ใส่เกียร์ค่อยๆปล่อยคลัตช์ ค่อยๆปล่อยนะ เร็วแล้วนะน้องๆ เอาไปเว้ยเฮ้ยได้เว้ยขับได้เว้ย เฮ้ยได้เว้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเจ็บศอกงอเข่านะครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยมาว่ะ แต่รถดังจริงนะครับน้องๆ ฮู้ เฮีย เลี้ยวได้ปะเนี่ย เดี๋ยว ปล่อยค่อยๆปล่อยดิค่อยๆปล่อย เดี๋ยว ถือถือกล้องให้ก่อน ปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยรถ
โอ้โห เสียงดังมาก โหเลยอ่ะ
เร่งเร่งเร็วๆเลยนะ ปิดพัด มืดเลย แต่ก็เร่งเลย เหนื่อย เกียร์ว่างยังเกียร์ว่างยัง
ไปยังไงอ่ะ
เกียร์ว่างยัง
ใส่ให้หน่อย
ค่อยปล่อย
เกียร์ก่อน โอ้โห
แรงนะครับน้องๆ
เสียงดังมาก
พี่บอล พี่บอลแค่ให้หนูถ่ายรูป
เฮ้ยคุณขี่โหดมากเลยว่ะ
หมู่บ้านหนูตกใจเลยเป็นไง
ใช่ใช่ใช่ต้องย้ายหมู่บ้านนี้
อาร์มี่อาร์มี่ทำได้ทุกอย่าง
เฮ้ยแต่สุดว่ะผมยอมแล้วว่า ขี่ได้ยังไงใช่ไหมเฮีย
อ่ะ
สุดยอด
สุดยอด
เออไม่อ่านไปได้ไง
อันนี้มันขี่เป็นปะ เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่อ่านขี่ได้
อันนี้ผมไม่รู้ว่าทองหรือว่าอะไรใหญ่
โหนี่ นี่
อ่ะ
พี่บอลพี่
burn burn มาขนาด
พี่ต้องถือให้หน่อย
เอารองเท้า
เนี้ย
พี่ต้องถือให้หน่อย
มาเปลี่ยนกันก่อนพี่บอลบอกว่าให้หนูทำ
ไม่รู้ผมว่าทองหรือว่าอะไรใหญ่
โอ้โห
บอล
เนี่ยผมงงมากเลยนะ
ทุกวันนี้หนูก็เหมือน
สองสออยู่แล้ว
ใช่ ใช่ทรงซ้อเหรอ
เป็นไงบ้างโหพี่คือรถแบบสตาร์ทที
ก็ได้อยู่นะใหญ่อยู่นะ ใหญ่ทั้งคู่เลยนะ
หมู่บ้านนี้แบบกระพือเลยทั้งหมู่บ้าน
ใช่
ถ่ายรูปก็พอไหม
ต้องขอโทษเพื่อนบ้านด้วยนะคะพอดีแบบ
ใช่
ก็ใส่โลโก้มาเหรอเนี่ย
ถ่าย
ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ตามนั้นเลยขอบคุณแม่มี่มากเฮ้ยเขาขับได้ยังไงวะสุดว่ะดีไม่ตายนะครับดีนมไม่แตกแต่ใหญ่มากเลยครับมันใหญ่มากเลยนะน้องๆ
ตบมือให้อามี่หน่อ ย
ขับเลนอ่ะขับเลนขับเลนอ่ะเลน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 
ใหญ่ทั้งคู่เลยครับแพ็คคู่ ใหญ่มากอย่าลืมไปติดตามเขาด้วย อามี่แม็กซิน พอละเหนื่อยเหนื่อยมากเลย
ไม่ burn หน่อยเหรอ?